สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ถอนคุณไสยแขก หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ถอนคุณไสยแขก ให้แขกฮินดู ด้วยยันทอพุทโธ หลวงพ่อเหล่งเขมชาโตศิษย์วัดบางนมโคได้บันทึกไว้ว่า มีแขกฮินดูคนหนึ่งมาจากอินเดีย เรียนวิชาไสยศาสตร์ มาทางไสยวนิกาย มาพร้อมกับลูกสาว เปิดบ้านทำวิชาคุณไสยแถวบ้านแพนวิชาแกเก่งมาก ทำให้ใครๆมักไปหาแก ด้วยความที่แกเก่งมาก ในเวลาเพียงสามเดือนก็ดังไปทั่วอำเภอเสนา มีชาวบ้านมาถามถึงวิชาพวกนี้ หลวงปู่ปานท่านบอกว่าของแบบนี้เวลาไปทำคนอื่นไม่รู้สึกบาปกรรมอะไร เมื่อใดโดนเองจะรู้ว่าการโดนคุณไสยมันทำให้เดือดร้อนเท่าใด ต่อมา คนที่โดนแขกฮินดูคนนี้ทำคุณไสย ไปหาผู้มีวิชาแก้ได้ คุณไสยไม่โดนตัวแกแต่ไปโดนลูกสาวแก ปวดหัวและอาการคุ้มดีคุ้มร้ายแกพยายามแก้อย่างไร ก็ไม่บรรเทาเลย พอดีมีคนไทยบอกว่า หลวงพ่อปานท่านแก้ไขได้ แกรีบอุ้มลูกสาวแกมาที่วัดเข้าไปพนมมือเรียกท่านว่าบาบา ช่วยลูกสาวฉันด้วยบาบาจะเอาเท่าไหร่ฉันยอมจ่ายเลย มันเป็นมากคล้ายบ้าเลย แขกฮินดูวิงวอน หลวงปู่ปานท่านมองดูเด็กผู้หญิงที่โดนแล้วก็ตอบว่า ฉันไม่เอาสินจ้างใดๆบางไหว้พระพุทธเจ้าก่อนฉันจะรักษาให้ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้า เจ้าแขกฮินดูเลยถามว่าพระควานพุทธรักษาได้หรอบาบา หลวงปู่ปานท่านพยักหน้า ฉันขอสาบานแด่องค์พระควานพุทธฉันจะเลิกทำคุณไสยเด็ดขาด แล้วหลวงปู่ปานท่านก็เอาผ้ายันมาลงยันทอพุทโธแล้วให้ฆราวาสเอาไปวางไว้บนหัวเด็กผู้หญิงฮินดูคนนั้นเสร็จแล้วท่านก็เอามีดหมอท่านประทับตรงผ้ายันที่มียันทอพุทโธ แล้วสวดพระคาถากำกับ เด็กผู้หญิงฮินดูล้มลงไป เมื่อตื่นมาอีกทีก็หายปวดหัวไม่ชักอีก ฮินดูผู้พ่อเลยก้มลงกราบบอกว่า ขอบคุณบาบามากๆที่ทำให้ลูกสาวฉันหาย ฉันขอถือพระควานพุทธเป็นสรณะ หลวงปู่ปาน จึงให้เขารับแสดงตนเป็นพุทธมามกะภายหลัง แขกฮินดูท่านนี้ยังได้พาชาวฮินดูซิกแถวพาหุรัตมากราบหลวงปู่ปานอีกมากมายในภายหลัง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ